สวัสดีครับ ผมช่างแซมครับ มาพร้อมกันกับช่างพงนะครับ วันนี้อยู่ที่หน้างานกุดหัวช้างนะครับ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับ ฟ้านะครับมาตรวจสอบตั้งนะครับ อินเวอร์เตอร์กับ ประปาหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประปาหมู่บ้านนะครับ ของบ้านกุดหัวช้างนะครับ
อินเวอร์เตอร์ไฮบริดที่มันมีโหมด islanding ได้ก็ทำได้
ครับ ตอนนี้ก็ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทาง PEA นะครับที่มา ร่วมตรวจสอบนะครับโครงการ ของประปาหมู่บ้านนะครับ ติดประปาหมู่บ้านของเรานะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนจิตสนใจเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็การยื่นขออนุญาตนะครับ เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ก็สนใจติดต่อ ช่างแซมมาได้นะครับ ที่เบอร์ 095 259 6936 หรือติดตามที่เพจของช่างแซมได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ